สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ตรงกับ วันที่หกเดือนหกปีหกหก หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้เอาไว้เนี่ยคือความรักของพิธา ความรักนะครับรอเรือไม้หันอากาศกอไก่ความรักของพิธา เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ต้องยอมรับว่าน่าตื่นเต้นนะครับ น่าตื่นเต้นที่ พรรคก้าวไกลเนี่ย กำลังแสดงพลัง เป็นพลังที่ประกาศให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศตามที่หาเสียงเอาไปได้ ช่วงรอยต่อจะได้เป็นรัฐบาล หรือว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแหละครับ ก้าวไกลเนี่ยนำเอานโยบายออกมาตกเขียวหลายนโยบายด้วยกันนะครับที่เด่นๆแล้วก็มีการจัดกิจกรรมรองรับไปแล้วเนี่ยก็คือสุราเสรีและก็สมรสเท่าเทียมซึ่งมีความหมายไม่ต่างไปจากแต่งงานเสรีนั่นแหละครับ สมรสเท่าเทียมเนี่ยสร้างความนิยมให้กับก้าวไกลมากเลยทีเดียวนะครับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เป็นฐานคะแนนหลักที่เลือกก้าวไกล กลุ่มนี้น้อยมากที่จะเลือกพรรคการเมืองอื่นแต่ก็เข้าใจได้นะครับ ประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองที่สามารถตอบสนองความต้องการของตนเองได้เท่านั้นแหละครับนี่เป็นสูตรตายตัวนะครับในการเลือกตั้งทั่วโลก แอล จี บี ที คิว คือความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องของความรัก พิธาลิ้มเจริญรัตน์ยืนยันว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยจะผ่านสภาบังคับใช้ได้ทันทีในหนึ่งร้อยวันหลังจากเป็นรัฐบาลเข้ารับตำแหน่งแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรขัดข้องหรอกครับเป็นการเปลี่ยนประเทศตามที่สัญญาไว้จริงๆนะครับ เพียงแต่มีบางเรื่องที่จะต้องตระหนักให้มากนะครับ การยอมรับ แอล จี บี ที คิว เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องอยู่ในสำนึกมันไม่ต่างไปจากกรณีของสีผิวมันไม่ต่างไปจากการนับถือศาสนานะครับ แต่ก็ไม่ควรสนับสนุนให้เกิดสังคม แอล จี บี ที คิว อย่างไม่มีขอบเขต อย่าให้เกิดภาพว่า แอล จี บี ที คิว เนี่ยมันเป็นเพียงแค่แฟชั่น หรือว่าเป็นแบบตามๆกันไปนะครับอย่างเช่นที่เคยมีการวิจารณ์ละครหลังข่าวที่เด็กๆลอกเลียนแบบความหลากหลายทางเพศเกิดขึ้น เพราะวันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีผลต่อจำนวนพลเมืองนะครับและก็การพัฒนาประเทศนะครับ อันนี้เป็นกรณีนี้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือสุราเสรีเนี่ยหลายคนคงจะเริ่มกุมขมับกันแล้วนะครับนักการเมืองพูดเรื่องเสรีการผลิตเหล้าเพื่อทำลายทุนผูกขาด แต่สิ่งที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็คือเท่ากับเป็นการสนับสนุนให้คนไทยเราเนี่ยร่ำสุรากันตามสะดวกเลย มีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาระบุว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นอันตราย แล้วก็เป็นสาเหตุให้เกิดโรคในประชากรทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วและกำลังพัฒนาไม่ต่ำกว่า หกสิบ โรคด้วยกัน อาทิโรคตับแข็ง โรคติดต่อที่สำคัญเช่น เอช ไอ วี หรือวัณโรคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ รวมทั้งโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างเช่นเบาหวานกับโรคหัวใจก็จะตามมาด้วยเช่นกัน คนไทยเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันดับที่ สี่สิบ ของโลก โดยเฉพาะเหล้ากลั่น ดื่มมากเป็นอันดับ ห้า ของโลก เฉลี่ยคนละ ห้าสิบแปด ลิตรต่อ หนึ่ง ปี เฉลี่ย หนึ่ง ปีเนี่ยดื่มคนละ ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกถึง เก้า เท่าด้วยกัน แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการจราจรถึงร้อยละเก้าสิบ โดยมีผู้เสียชีวิตปีหนึ่งเนี่ยร่วมๆ สามหมื่น คนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชน ก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ นโยบายก้าวไกลแค่ให้ผลิตเหล้าผลิตเบียร์ต้องการให้เปลี่ยนมือแค่นั้นเองแหละครับ แต่ก้าวไกลเนี่ยไม่ได้หันกลับมาดูปัญหาสังคมที่เกิดจากการใช้นโยบายสุราเสรีบ้างเลยนะครับ สุราเมรยมัชฌปมา ทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มีไว้เพื่อให้ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอย่างนั้นหรือเปล่า ก้าวไกลเนี่ยไม่ถามคนที่เขาไม่กินเหล้าบ้างเลยนะครับ ว่าเขาอยากได้นโยบายแบบนี้ไหม สุราเสรีเนี่ยมันคือทางออกเดียวของการกำจัดทุนจริงหรือเปล่า พูดถึงเรื่องทุนเนี่ยมันมีอีกทุนหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับนโยบายของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ แรงงานทุกกลุ่มสามารถตั้งสหภาพแรงงานได้ นโยบายนี้แหละครับจะทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยหล่อขึ้นอีกเยอะเลย นโยบายด้านแรงงานของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความก้าวหน้าไปมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าให้ความสำคัญกับผู้ใช้แรงงานอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ก้าวไกลเนี่ยเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะครับว่าท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังผันผวนอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ทั่วประเทศเรามีแรงงานกว่า สามสิบเก้า ล้านคนในทุกๆอาชีพกำลังเผชิญกับความท้าทาย หรือว่าความไม่เป็นธรรมอยู่หลายประการด้วยกัน เช่น ค่าแรงที่ไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพ เช่น สถานภาพการจ้างงานที่ไม่มีความมั่นคง เช่น การกำหนดค่าตอบแทนที่ต่ำกว่ามาตรฐาน เช่น การทำงานเกินวันเวลาโดยไม่มีค่าชดเชยให้ หรือเช่น สภาพแวดล้อมในที่ทำงานที่เสี่ยงต่ออันตราย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อเสนอของเขาเนี่ยคือรับรองให้แรงงานสามารถรวมตัวกันจัดตั้งเป็นสหภาพแรงงานขึ้นมาได้ โดยไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ ไม่มีการแบ่งสถานที่ในการทำงาน นี่ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยนะครับ สภาพของแรงงานคือสิ่งที่นายจ้างกลัวที่สุดนะครับ เพราะทำให้ลูกจ้างมีพลังสามารถต่อรองกับนายจ้างได้ นายจ้างอย่างไทยซัมมิตก็เคยเจอปัญหานี้มาแล้วนะครับย้อนกลับไปดูสิครับสิบหกปีแห่งความหลังกัน เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันนั้นเวลานั้นเนี่ย สมาชิกสหภาพแรงงานฟอร์ด และมาสด้าประเทศไทย กับสมาชิกสหภาพแรงงานภาคตะวันออกจำนวนห้าสิบกว่าคน ทั้งหมดเนี่ยเดินทางไปชุมนุมที่บริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรี แก้ปัญหาพนักงานของบริษัทไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดออโต้พาร์ทอินดัสทรีจำกัด ทวนอีกครั้งนะครับ บริษัทไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดออโต้พาร์ท อินดัสทรีจำกัดจำนวนสองร้อยหกสิบคนซึ่งถูกสั่งเลิกจ้างงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะอะไรครับ เพราะว่าไปสมัครเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานฟอร์ดและมาสด้าประเทศไทย เนื่องจากบริษัทเนี่ยเกรงว่าจะทำให้ลูกจ้างมีอำนาจในการต่อรองกับบริษัทเพิ่มมากขึ้นหากมีสหภาพแรงงานขึ้นมา นอกจากนี้ครับ กลุ่มผู้เรียกร้องเนี่ย ยังได้ชี้แจงปัญหาการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายแรงงานนะครับนายจ้างไม่ปฏิบัติตามพรบประกันสังคมมีการเลิกจ้างมีการกดดันให้พนักงานลาออกมีการทำลายการรวมตัวของคนงานอย่างนี้เป็นต้น กรณีต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยนะครับ สหภาพแรงงานได้เรียกร้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอปลวกแดงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสหพันธ์แรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย เรียกร้องมาหลายหน่วยงานด้วยกันแต่ไม่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานดังกล่าวเลย สำนักข่าวอิสลาเนี่ยไปนำเอาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทไทยซัมมิตอีสเทิร์นซีบอร์ดออโต้พาร์ทอินดัสทรีเอามาเปิดเผยกัน บริษัทนี้เนี่ยจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สองร้อย ล้านบาท วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น เจ็ดร้อย ล้านบาท แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลดทุนจดทะเบียนลงเหลือ หกร้อย ล้านบาท บริษัทนี้เนี่ยประกอบธุรกิจผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ยานยนต์และก็เครื่องยนต์ ณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ ผู้ถือหุ้นในขณะนั้น คือนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ ถือหุ้นอยู่ สี่ล้านสองแสนหุ้นด้วยกัน หรือว่าคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ อันดับสองคือนางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ นางสาวรุจิรพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจ นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ คนละหกแสนหุ้น หรือ ร้อยละสิบ เป็นไงล่ะครับ นโยบายด้านแรงงานของพรรคก้าวไกลเขาน่าตื่นเต้นดีนะครับ เชื่อแต่ครับ นโยบายนี้เนี่ยถ้าหากว่าก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะอยู่แค่ในอดีต เพราะว่าทุนส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วย การให้ลูกจ้างตั้งสหภาพเนี่ยในทุนเขาจะกลัวมากกว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นร้อยเป็นพันเท่านะครับ ในทุนในที่นี้เนี่ยก็รวมไปถึงไทยซัมมิตด้วยนั่นแหละครับ แต่ถ้าหากว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจบอกว่าไม่กลัวเนี่ยนะครับ ไปสิครับ ไปกระซิบบอกกับพิธาเลยนะครับ บอกว่าเดี๋ยวไทยซัมมิตเนี่ยจะนำร่องให้ดู จะให้มีการตั้งสหภาพแรงงานขึ้นมา และก็จะขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก่อนที่รัฐบาลพิธาเนี่ยจะเข้ามาบริหารประเทศอีก เดี๋ยวทำให้ดูด้วยความรักนะครับ ก็เหมือนกับมุมมองของพิธาที่มีกับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นั่นแหละครับ ประเทศต้องเคลื่อนด้วยความรักนะครับ ไม่ใช่ความกลัว พิธาเนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับ